ใจคิดถึงครับ
เวทีอลังการมากเลยนะคะทุกคน วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นวันแรกนะคะ เป็นปีแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยนะคะ แต่ประทับใจมากตรงที่คือทุกอย่าง perfect หมดเลย
ลากินไปมาดวงจิตเป็นเซ็กตัวเองเป็นตา ปากว่าเพื่อเขาหลายบ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจน้องความบ่อายแต่งกับเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวงแต่ใจว่าเห็นเขาคิดบ่เศร้าได้น้องกูแม่ ขอเสียงคนปากก็ตรงกับใจนะแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ค่ะพรงามแห้งค่ะ
ดวงใจทำไมได้คิดถึงเขาจังเมื่อหมดวันเห็นเขานั่งคุยใจเธอ ตาติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็กลับ
<laughs> บอโจ
แสนดา
อดใจบ่ได้ค่ะ
คืนนี้ต้องลืมเขา
ม่วนแห้งค่ะ
เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะมันลังเลเขาแยกเขาตา มือกายหน้าคิดไป
ม่วนอีหลีค่ะม่วนแห้ง
ได้ เดียวหัวใจของคนแล้วสุขมตกมือลูกเห็นคนเด่นไปหาป่าตาเป็นหลังของคนตัดมาเก็บแต่เอากับปากกระชมกับจอตั้งแต่หน่อยที่มีคุณอันตื่นของขึ้นก็ได้มาบอกยัง บอกในความเมตตา เป็นจาระมา โม ห่วงเธอ ความเชื่อสมส่วนไม่มาตัวแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะบอสโจยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะเมียหน่อยยิ้มหน่อยนะจ๊ะอย่าลืมหลับตาอะไรไม่ดีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต หากเธอนี้มันราบไม่มีชีวัน ฟังมาบอกมองความจะไม่ปากอกใจถึงแต่เจ้าไม่เอาที่ก็ส่งยับตาคนละตาวันไม่แม่ขึ้นตอนนี้ห่วงคนของพี่เสียงตาที่มันโกรธเจ้าไม่ได้ แต่ความหัวใจ คิดถึงน้อง
อ่ะบอสต่อไปถ่ายไม่ได้นะคะ บอสต่อไปถ่ายไม่ได้นะคะรอถ่ายชมพูแท็กซี่กับแฟนของเราคืนสองเพลง
หยุดเลยหยุดเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวแจ้งก็ได้ค่ะว่าเพลงไหนถ่ายได้
โอเคค่ะถ่ายบ่ได้แล้วเนาะค่ะบัดที่นี้เพราะว่าจะเป็นลิขสิทธิ์เนาะค่ะบัดนี้ อาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะคะ เราต้องระมัดระวังก่อนนะคะ อ่ากะ ประชาประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ ไม่ได้มานะคะ อยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลซื้อบัตรซื้อบัตรทางออนไลน์ได้นะคะ ซื้อบัตรทางผ่านทางเพจได้เนาะค่ะก็ สิอ่า เป็นการดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางเพลงเรามักนะคะเราก็เบิ่งได้ แบบนั้นก็จะดีมาก ๆ เลยนะคะ แค่บัตรแค่ในราคา ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ซื้อได้ผ่านทางเพจนะคะ
ความจน
เดี๋ยวเรารอเพลงพบรักหัวลำโพงกับชมแท็กซี่นะครับยูทูบเตรียมตัวอีกครั้งนะครับโอเคครับแต่ว่าเพลงกุหลาบขาวเมื่อกี้ขึ้นเป็นติดลิขสิทธิ์นะครับอ่ะ ลาเลยครับการสคริปต์ครับ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องทุกท่านมาให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากไปน้องใจของพี่ของน้องครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในฤดูกาลปีแรกช่วงนี้ครับฝากไว้ศิลปินพระเอกหนุ่มจากเมืองอุบลราชธานีในนามศิลปินพระเอกหนุ่มก๊อตกฤตชัยพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับสัญญาฮักวันแห่ชี
บัดทีนี้ ก็สิ อ่า เป็นการ ให้ดูแต่ เปิดเสียงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะคะ ให้อาจจะให้เบิ่งได้แบบคร่าวๆนะคะ อ่า ดูแค่นี้ชุดก็คือสวยมาก
เรา แค่เพียงได้พบ เมื่อเอา หันมาเจอ